แม่อาร์ตใช้พรหมวิหารสี่ยังไง เมตตานะคะอยากให้คนอื่นมีความสุข อย่างเงี้ยเราเห็นเนี่ยอย่างแม่อาร์ตในฐานะที่เป็นผู้เผยแผ่ แม่อาร์ตเดินทางมาไกลจากกรุงเทพมาด้วยจิตที่เมตตาว่า เราอยากให้คนที่อยู่ตรงนี้แม้กระทั่งญาติธรรมหรือว่าเด็กๆที่ตามมาฟังสิ่งที่เรา เอ่อแลกเปลี่ยนกันเรามาให้ประสบการณ์กันเนี่ย มีความสุขนะเราก็ถึงได้ สละเวลานะคะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรทุกอย่างมาเพื่อเมตตานะคะข้อที่สองกรุณาอยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ธรรมะที่แม่อาร์ตแสดงอยู่พูดอยู่ทำช่องออกมามากมาย ซึ่งแรกๆแม่อาร์ตใช้เงินปัจจัยของตัวเองนะคะหลังๆมาอาจจะมีลูกๆที่ตามหรือญาติธรรมเนี่ยมาสนับสนุนแม่อาร์ตก็ตามเหตุปัจจัยที่มีแต่บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่มันมาจากตัวแม่อาร์ตซึ่งเป็นรายได้ที่แม่อาร์ตหามาได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นแม่อาร์ตย่อมมีความกรุณาคืออยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์และเอาธาตุขันธ์ตัวเองมาบางวันไม่อยากแต่งหน้าบางวันไม่อยากที่จะมาเจอลูกๆแต่มันก็โอ้แม่ครับโอ้แม่อยู่บ้านไหมครับแม่ เราก็ให้มันมาเพราะเราอยากให้มันพ้นทุกข์เพราะมันรู้ว่ามาอยู่กับเราปุ๊บเราจะสามารถช่วยเขาได้ถ้าเขามีปัญหา เนี่ยเราก็มีความกรุณา นะคะมุทิตาทำง่ายมาก อย่างพวกหนูมาฟังทำแม่อาร์ตเห็นชื่นชมยินดีโหแม่อาร์ต ดูซิอายุขนาดนี้เงินทองใช้อย่างนี้เดินทางมา ออกจากงานมามาเป็นแค่ที่ปรึกษามาทำแบบเนี้ยชื่นชมยินดีแม่อาร์ตจังเลยมีจิตมุทิตาจิต อนุโมทนาด้วยนะคะแม่อาร์ตแม่อาร์ตทำดีจังเลย ได้พรหมวิหารสี่ข้อสามไปง่ายๆจากการมีมุทิตาจิต แล้วในชีวิตประจำวันพวกหนู หนูไปเห็นใครทำดีใน Facebook หรือใครทำดีในบริษัทใครให้ทานให้ขอทานแล้วแล้วเรา ดีจังเลยเขาทำดีเขาให้ทาน เขามอบสิ่งดีๆเขาไม่มีของให้ทานได้ เขาก็สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้ขอบคุณนะคะให้ทานโดยปิยวาจา ให้ทานโดยเมตตาเห็นหมาพเนจรเดือดร้อนอะไรเนี่ยมาเรามีอะไรเราแบ่งปัน เนี่ย อันนี้คือการเจริญเมตตาได้ได้ทุกที่นะคะมุทิตาก็คือเห็นคนอื่นทำดีเราก็แบบโอ้ชื่นชมยินดีสาธุนะคะแรกๆอาจจะแค่ปากพูด แต่ถ้าทำได้จริงๆข้างในอ่ะมันไม่ต้องใช้ปากด้วยซ้ำมันจะรู้สึกเลย อืมส่วนอุเบกขาอย่างล่าสุดที่แม่อาร์ตเจอ มีภิกขุที่อ้างว่าเป็นภิกขุในธรรมวินัยของพระศาสดานะคะศึกษาพุทธวจนะ โทรไลน์หรืออะไรติดต่อมาหาแม่อาร์ตขอเงินอ้างว่าตัวเองกำลังเดือดร้อน อยู่ชายแดน เจออันนี้อันนี้กำลังโดน กลุ่มของอีกศาสนาหนึ่งนะคะมา เอ่อเบียดเบียนตัวเองมาดึงไอ้ผ้าอะไรมาทำธุดงค์อะไรขวัดของท่านเนี่ยเสียหาย แม่ก็พิจารณามันแปลกๆเว้ยแม่ก็บอกอ๋อแล้วท่านจะให้โยมช่วยอะไรได้ล่ะคะแม่อาก็ไม่ใช่ตัดนะคะแม่อาก็ยังแม่อายังไม่ใช้อุเบกขานะเวลานั้น เอออาตมาอยากไปโรงพยาบาลศิริราชโยมอ้าวอยู่อยู่ใต้แล้วจะมาศิริราชเลย ตอนแรกก็เหมือนพูดวกวนว่าเอออยากออกจากกลุ่มศาสนานี้เพื่อมาหาศาสนาพุทธ อาตมากำลังเดือดร้อนเราก็ถามว่าเออจะใช้ปัจจัยอะไรยังไงเท่าไหร่คะ ถ้าโยมจะส่งอาตมาไปถึงศิริราชได้อาตมาขอ สองพันห้าร้อย แม่อาร์ตก็เอ้ยเอ๊ะแล้ว ตอนแรกอะใจเราคิดจะโอนแล้วนะ เพราะว่าเราแบบว่าเอ้ยถ้าออกจากจังถ้าท่านยังมีจุดจะอยู่จังหวัดนั้นแต่แค่จะออกจาก อีกศาสนาหนึ่งไปพื้นที่ที่ท่านปลอดภัยอ่ะ ในจังหวัดเดียวกันแม่อาร์ตว่าสักห้าร้อยก็น่าจะเหมาะสมตอนนั้นคิดจะโอนนะคะ แต่พอโทรมากระหน่ำเพราะบางจังหวะที่แม่อาร์ตอยู่ที่ทำงานกำลังประชุม เด็กอยู่ แล้วก็คุยกับท่านไม่ได้แล้วเราเริ่มเห็นความผิดปกติว่าทำไมมันถึงร้อนรนที่จะเอาเงินขนาดนั้น เดี๋ยวท่านก็เขียนอะไรมากมายไม่รู้เป็นพระจริงหรือเปล่านะ อะไรมากมายมาแล้วก็โทรมากระหน่ำไม่มีความเกรงใจไม่ไม่มี ธรรมะสัญญมะกดข่มจิตอะไรเลยคือ เราก็แบบเออบอกเลยว่าจะเอา สองพันห้าร้อย พอแม่อาร์ตเห็นเอ้ยมันมันไม่ใช่แล้วแน่นอนนะคะ แม่อาร์ตก็เลยบล็อกโดยที่ตอนแรกอ่ะเขาจะได้เงินห้าร้อยจากแม่อาร์ตแล้วด้วยซ้ำ บล็อกไปแล้วแม่อาร์ตบอกโอ้ พระอาจารย์ก็บอกว่าบางทีเราต้องมีอุเบกขาด้วย เราไปช่วยคนผิดเนี่ยมันก็จะทำให้แบบมันมีปัญหาได้อีก อืมแม่อาร์ตก็ใช้อุเบกขาแบบแต่ด้วยความตัวเองเป็นคนที่ มีจาคะที่นำอยู่แล้วโดยนิสัยอ่ะโหลำบากมากในการที่จะทำแบบนั้นนะเพราะปัจจัยมันจะกดอยู่แล้วอาจจะกดโอนให้แบบ เฮ้ยเราต้องฝึกตรงนี้ด้วยเพราะแม่อาร์ตอีกหน่อยแม่อาร์ตก็ต้องอยู่กับคนประเภทนี้เยอะถ้า ถ้าวันหนึ่งแม่อาร์ตดังไปกว่านี้ในเพจในช่องก็ตามแม่อาร์ตเชื่อว่าจะมีคนเข้ามาลักษณะแบบนี้ค่ะมิมิจฉาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาเยอะ แม่อาร์ตก็เลยวางอุเบกขาแล้วก็ทำแบบนั้นได้จริงๆซึ่ง เพิ่งบล็อกไปเมื่อวันสองวันเองเมื่อเช้า เอ่อ เช็ค Facebook มีญาติธรรมแคปหน้าจอมาลงในกลุ่มพุทธเจ้าว่าให้ระวังมิจฉาชีพชื่อนี้ชื่อนี้แม่อาร์ตเข้าไปดูโหใช่คนที่แม่อาร์ตนี่เลยชื่อเฟซเดียวกันชื่ออะไรเดียวกันพอเฟซนี้เราบล็อกปุ๊บไปตั้งเฟซใหม่มาแล้วก็โทรมาอีก อย่างเงี้ยคนเดียวกันคนนั้นก็เขียนว่าโดนไปเจ็ดร้อยโดนไปหกร้อยโดนแม่อาร์ตคิดโห ถ้าฉันโอนเมื่อวันนั้นฉันโดนไป สองพันห้าร้อย นี่ฉันเป็น top ของทุกคนเลยนะเนี่ย top ความโง่ เออเนี่ย อุเบกขาเราก็ต้องใช้ให้ถูกเวลานะคะแล้วใช้วิจารณญาณของเราแหละว่าเมื่อไหร่จะช่วยไม่ช่วยพรหมวิหารสี่ ทุกอย่างธรรมะมีอยู่ในชีวิตพวกหนูจริงๆเนี่ย เห็นไหม ไม่ใช่แค่ท่องพระสูตรใช้ได้เลยเนี่ยในชีวิตนะคะแม้กระทั่งกับ สามีกับลูกกับคนในครอบครัว เราอยากเอื้อประโยชน์ให้ทุกคนน่ะรู้ธรรมะ นะคะเรามีฉันทะแน่นอนเพราะเรายังอยู่ใน อยู่ในระบบสมมุติเนาะเรามีแน่นอน แต่พวกหนูก็ต้องพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอต้องปล่อยวางสิ่งทั้งปวงอ่ะ เพราะว่าความเกิดมันเป็นทุกข์นะล่ำไปทุกชาตินะเธอกำลังมาหลงของปลอมอ่ะแค่สัมมาทิฏฐิ เบื้องต้นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเนี่ย เราก็ต้องสามารถเอาแค่พระสูตรเดียวอ่ะขันธ์ห้าไม่ใช่เราเนี่ย ปล่อยวางได้แล้วนะถ้าคนมีอินทรีย์ถูกไหม ขันธ์ห้าไม่ใช่เราอ่ะแปลว่าขันธ์ห้ามึงไปทำอะไรเนี่ย ถ้ามึงสามารถเป็นผู้ยืนดูขันธ์ห้ามันทำงานได้นะปล่อยวางได้เลยเพราะมันไม่ใช่เราทำอยู่ เราจะไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ขันธ์ห้ามันทำไร้สาระเลย อืมดูสิ ธรรมะพุทธเจ้าบทเดียวหลุดพ้นได้แม่อาร์ตเชื่อแบบนั้นเลยพอเข้ามาถึงตรงจุดนี้ได้โอ้ใช่อยู่ที่อินทรีย์บารมีอินทรีย์ห้าพละห้ามีผลความจำเป็นมากศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา จำเป็นในการเดินมากมาก ใช้ศรัทธานำถ้ายังไม่เห็นอะไร หาครูบาอาจารย์ให้ตัวเองให้เจอแล้วจริงๆครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดคือธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วก็เดินตามท่าน